เอาละคาวบอยทั้งหลายเราไปส่องบุญฮิวก่อนเข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่า ผมได้โอกาสจากตัวของ HoYoCreators ให้ไปส่งไอบูทิวมานะครับผมเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรได้บ้าง skill เขามีอะไรบ้างนะครับบูทิวถูกออกแบบมาให้เป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่สามารถแปะจุดอ่อนได้และก็เก่งกับมอนเดียวนะครับ skill แต่ละ skill ของเขานะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้สู้กับตัวของมอนเดียวโดยเฉพาะเลยครับ skill ของบุญฮิวเนี่ยจะเลือกมอนมาสู้นะครับเป็นเวลาสอง turn โดยในระยะเวลาสอง turn นั้นน่ะมอนจะติดยั่วยุ โดย skill นี้จะทำให้ตัวของบุญฮิวเนี่ยทำ damage กับมอนตัวนั้นได้มากยิ่งขึ้นนะครับและเมื่อเราจัดการมอนได้นะครับผมจะได้รับตัวของกระสุนพรสวรรค์มาหนึ่งอันครับและพรสวรรค์ตัวของบุญฮิวเนี่ยเก็บได้สาม stack นะครับแต่ละ stack จะทำให้ตัวของบุญฮิวเนี่ยทำลายตัวของค่าต้านทานได้มากยิ่งขึ้นนะครับพรสวรรค์เนี่ยถ้าเกิดว่าบุญฮิวติด skill E นะครับผมและยิงทำลายเกจตัวของค่าต้านทานของมอนตัวนั้นทำลายพอดีนะครับผมบุญฮิวจะได้รับตัวของพรสวรรค์ยิงทำลายจุดอ่อนขึ้นตามค่าทำลายล้างของบุญฮิวนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ตามค่ากระสุนนะครับ ulti ของบุญฮิวนะครับผมจะแปะจุดอ่อนกายภาพนะครับผมเป็นเวลาสอง turn และสร้าง damage กายภาพตามตัวของค่า เอ ที เค ของบุญฮิวและหน่วง action เป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ตีก็ปกติเลยครับแต่คล้ายๆดันถึงตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเรากด skill E เนี่ยจะได้รับการเสริมพลังแล้วก็ตีแบบ skill เพิ่มเติมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในหมวดตัวของดวล skill E ถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ stack พรสวรรค์อยู่เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานให้บุญฮิวสิบหน่วยครับได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจากมอนที่ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายการดวล skill E ของบุญฮิวนะครับนี่เป็นพรสวรรค์ที่ต้องปลดมากๆนะครับผมเพราะมันจะทำให้ตัวของอัตราคีคี damage ของบุญฮิวเนี่ยเพิ่มขึ้นตามค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวของบุญฮิวนะครับ skill เทคนิคเมื่อกดแล้วหลังจากนั้นเรากด skill E แล้วไปตีมอนน่ะมันจะแปะจุดอ่อนกายภาพให้ครับตัวละครอย่างบุญฮิวเนี่ยเป็นตัวละครที่จะต้องเน้นค่า damage ทำลายล้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเอาไปเบรกมอนหรือว่าจะเอาไปเป็นตัวของใช้กับพรสวรรค์ที่ว่าทำให้อัตราคีแรงคีเพิ่มขึ้นตามตัวของค่าทำลายล้างนะครับผมเสื้อผมแนะนำเป็นอัตราคีรองเท้าแนะนำเป็นความเร็วตัวของลูกแก้วเนี่ยเป็นตรง เอ ที เค กับกายภาพก็ได้นะครับไม่มีความแตกต่างกันส่วนเชือกก็เป็น break effect แน่นอนอยู่แล้วครับ relic และจักรวาลประดับนะครับผมมีแนะนำอย่างละสองเซตตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยครับ light cone เนี่ยผมแนะนำให้เปิดประจำตัวมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมี budget ไม่ถึงเนี่ยผมก็แนะนำ light cone ตามรูปที่ขึ้นมาให้ดังนี้ครับทีมของบุญฮิวเนี่ยหลักๆก็อยากให้ดูตัวละครที่ทุกคนมีอยู่ใน ไอ ดี นะครับว่าตัวไหนเนี่ยสามารถทำให้ตัวของบุญฮิวเนี่ยเสริม damage ได้สูงสุดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าให้แนะนำตัวหนึ่งก็รวนเหมยครับผมทำลายจุดอ่อนได้มากยิ่งขึ้นทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นประมาณนั้นครับจะจัดทีมตามรูปที่ผมขึ้นให้ก็ได้นะครับผมเป็นทีมที่ผมไปลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่ามัน work แล้วมันเล่นได้ดีกับตัวของบุญฮิวประมาณนั้นครับสำหรับคลิปส่องบุญฮิวก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าค่าตัวเลขอะไรพวกนี้ไม่ตรงตามตอนเวลาเข้าเซิร์ฟนะครับผมก็อยากให้รู้ไว้ว่ามันปรับก่อนเข้าเซิร์ฟนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ